สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย สุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคน อยู่กับแม่นางตองอู ช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้อง อยู่กับแม่นางตองอูค่ะ อยู่กับบรรยากาศอยู่ที่โดมซ้อม โรงซ้อมสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับ แฟนหมอลำค่ะ อยู่กับแม่นางตองอู ช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้อง อยู่กับบรรยากาศที่โรงซ้อมที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีกำลังซ้อมเพลงนะคะ วันนี้เป็นวันประชุมนะคะ ประชุมศิลปินนะคะ จะเป็นศิลปินหลายๆ คนนะคะ ทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อาจารย์นักดนตรีกำลังซ้อมค่ะ อาจารย์นักดนตรีสวัสดีค่ะ
ครับ ไปไสมาเนาะ
อยู่นี่ละพ่อ อยู่นี่ละ เอาอาจารย์ใจคือเป่าหวานแท้ เอา
อาจารย์บุตรเป่าของจะเป็น
รอบก่อนคือบ่เห็นสันเด้
ไปโรงเรียนครับ
นี่แม่ นี่แม่ สวัสดีค่ะ หายไปไสมาพ่อ
รื้อบ้าน รื้อบ้าน รื้อบ้าน
เอาเป็นหยังคือไปรื้อมัน
สิเฮ็ดใหม่
โอ้ สิเฮ็ดใหม่ นึกว่ารื้อถิ่มไปซื่อๆ ได้เดี๋ยวนี้
ว้าย
เฮ็ดเฮือนใหม่
เฮ็ดใหม่ เพราะว่าน้ำมันท่วม
โอ้ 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 โอ้
บ้านใหม่ เฮ็ดใหม่ แบบเอาดินมาถมใหม่
เออ
ฝนตกมาสาตะน้ำตองอูก็เลย
เอาคือบ่เฮ็ดคือเพิ่นบอก ซื้อปลามาปล่อย
มันบ่มีเงินซื้อปลา
พี่น้องถามหา FC แฟนคลับถามหาไปไสเนาะ เออ
อยู่บ้านอยู่ก็เลยบ่ได้มานำหมู่
เออ อาจารย์อิงเด้ หายไปไสมาอาจารย์อิง
ข้อยก็อยู่นี่ล่ะ ผมบ่ได้ไปไสดอก
เอาอยู่นี่เต
ข้อยก็อยู่นี่ล่ะ
แปลว่าแม่นางตองอูตาลายเด้นี่
มองข้ามไปหลาย นั่งก็มองอยู่นี่ก็มองข้ามกัน
โอ้ย ทีมกันบ่ได้เลยเนาะนี่เนาะ ผู้เคียงข้างนี่เนาะ ฮะ
อาจารย์หวัง
FC อาจารย์หวังเต
บ่มี FC FB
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 พี่น้อง อาจารย์ดนตรี อาจารย์นักดนตรีกำลังจะซ้อมเพลงครับพี่น้อง อาจารย์ใจขออีกรอบหนึ่ง อ่ะ ทำไมเงียบจังเลย ทำไมเงียบจังเลย เอ้า แม่ติ๋มสวัสดีค่ะ แม่กินข้าวยัง อีหยังนะ ถืออะไรอ่ะ อ๋อ ได้โทรศัพท์แล้วเหรอแม่ โอ้ย ยินดีด้วย แม่ติ๋มของเราจะได้ช่องแล้ว ลงอันนี้หรือยังแม่
ยัง
ยังเลยเหรอ อ๋อ โอเค จ้า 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 อ่ะ พี่น้อง ฝากติดตามแม่ติ๋มด้วย แม่ติ๋มกำลังจะทำช่องนะคะ บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง บรรยากาศดีดี แจกเงิน แจกเงินเพิ่นหมานพี่น้อง ไอ้กรรชัยเพิ่นหมานเพิ่นแจกเงิน โอ้ โอ้ มันมาน ไอ้มันมาน ไอ้กรรชัยละหมานแล้วแจกอาจารย์นักดนตรี งวดหน้าขอให้ถืกหลายๆ ได้เด้อ โอ้ย สุดยอดแท้ ได้ยินบ่อาจารย์ใจ งวดหน้าให้ถืกหลายกว่านี้
โอ้ ครับ
เออ ให้ถืกหลายกว่านี้ เพราะว่าเพิ่นใจบุญสุนทานเพื่อแผ่
แม่นครับ
เออ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็คิดฮอดโลด
ครับ
เทิงได้อยู่ เทิงได้กิน เทิงได้เงิน
ขอบคุณเราหลายๆ นะครับผม
โอ้ สุดยอดเว้ย สุดยอด
เกือบนีโน่บ่ได้เด้อ เกือบอาจารย์นีโน่บ่ได้
เป็นหยังคือบ่ได้ มาเหยียบเบิดก่อน เออ
ไอ้ปอน ไอ้ปังปอนเด้ ปังปอนเด้
ใช้โทรศัพท์ได้ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
บ่มี บ่มีเด้ ผมบ่ได้อยู่ในกลุ่ม
เงินเฮงเงินหมาน เอาไปสืบต่อ สืบนอต่อแนว
ซื้อกาแฟมาแจก
เออ
ครับ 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 มันต้องไปแกะ เดี๋ยวจะไปแกะ เดี๋ยวประมาณมื้อสองมื้อเดี๋ยว มันบ่ได้จะเออแล้ว ได้อรไทย
น้องกิ่งก็มาแล้ว พระเอกละน้อยก็มาแล้ว พระเอกอัน ผู้ใดเนาะนี่เสื้อลายๆนั่งข้างหลัง โอ้ ตาตา พระเอกตาตากำลังกินข้าว เอาพระเอกโบป้า <laughs> พระเอกโบมาแล้ว
ว่าอยู่ทางคลิปอยู่เห็นกล้องหลาย
ปะ แม่พญาก็มาแล้ว
ไอ้ผู้เฒ่าทายสาวัยรุ่นจะทายต่อ
มาไทย
อ้าวน้องน้อง น้องลุงมันบ่นี่
บ่แม่น
เอากลับบ้านกลับบ้านก็เดี๋ยวน้องลุงเลย
น้องแม่น้องลุงบ่เอาสายนี่คือสายอัญญาขออยู่บ้านแท้
<laughs>
เว้าบาปเนาะ
เอาพี่นี้ในยาขอใช้แต่
อย่าไปใกล้เราราศีเสียสิ สิเสีย คือว่าจะไปซื้ออิหยังก่อนแนวของเขียนกำไลอะ
ขึ้นไปขึ้นมาอายเจ้าของบ่ซื้อ
ย้านเขาปล้นอย่าไปซื้อเถาะ
บ่แม่น มันบ่คือแหม
เขาสิฆ่าเอาล่ะ
มันบ่ได้ให้โซ่ปานใด เก็บไว้ดีกว่า
มันสิบ่ได้ใช้เด้
ซื้อแม่น10 บาท
ปะ
เออ คันได้เว้านั่น
ในบอกคักบอกเนี่ยเด้อ
กล้องสองตัวสามตัว
บ่
เอาวันใกล้มาไป
นัก
โอ้ยเว้าก็เว้าปืน
นักท่องมาบ่ได้ตายโลดโอ้มาแล้ว
ไปก็
ไปถ่ายเบิ่งดูหน้าขาวๆขึ้นเพราะว่าคนซาเบิดบ้าน
ซาว่าหยังก็ ซาว่าหยังโอ๊ยโอ๊ย
ว่ากินข้าวบ่ได้ไปกินซ้ำ ว่าสิถ่ายบ่ถ่ายดอกมีคนถ่ายหลายแล้วม่วนด้วยกัน
เออ เอามาตะหมอบตอบขาแท้
เรียกกันสาวนักเรียนพี่น้องไหนมาลงตำตอตำอยู่นั่นล่ะบ่
เออ
เออเออ ได้มาลงตำตอเออ
เออ
เล่นตลกเองเลย เลยบ่ได้คือเรียนกันเข้ากันนั่น
เออ
ประชุมหลังเลิกงานบอร์ดประชุม
ปะ โอ้บอสเพชรบึงกุย ประชุมอันนั้นว่าพูด
มาพวกก็สอบปลูกหนึ่งด้วย
เออ
เปิดวงเพชรบึงกุยเนี่ย
ว่าผู้ใดผ่านสิได้แบบใดแบบใดเตะ เอาเมื่อคืนนี่ไปไส น้องสาวไปไส นั่นเด้ แม่นปันปันบ่
บ่รู้ เออ
ปันปัน เมื่อคืนนี่นางไปไส นางคือบ่มา
แมวคือนั่งหลัง
นางเอกเพิ่นอันเพชรบึงกุยไปไส เมื่อคืนนี่เพิ่นถามหาอยู่
นางเอกเพชรบึงกุยไปหาย่าอย่างด่วนเร่งทันทีทันใดค่ะ เพราะว่าย่าโคม่าค่ะ
โอ้ อันนั้นนี่
ค่ะ
อาการแบบอาการรุนแรง อู้ สะออนสุดบันทออันนั้นคักเนาะ
ผู้เฒ่าค่ะ 80
บ่ นี่สะออนสุดนี่แม่ บ่ได้สะออนผู้เฒ่าป่วยเด้
อันนี้ FC ซื้อให้ค่ะ FC ซื้อให้
ซื้อมาซื้อโพดซื้อ
ตั้งกล้องหลายๆ ก็เอามาขายต่อแน่
แม่นอยู่ เบิ่งพวกขาตั้งกล้อง
เอาเด้อ
อันใหญ่โพด
บ่แม่นอันสิไปลบ มันใหญ่โพด
พ่อบวกค่ะ พ่อบวกตลาด ผู้ใดบอกว่าถืกใจเออใส่เป็นประโยชน์
ฟาดเล่นบ่
มันแม่นสะออน เพิ่นบ่บอกเพิ่นซื้อกางเกงให้นำ
บ่หลายตัวแล้ว
นี่แม่ให้มันเป็นเม็ดสี เป็นเซตเดียวกัน
สิแลเอ็นเอ็นกันว่าแม่นบักหวานแล้วเนาะ
แต่ว่าตอน
เพิ่นถามว่า เพิ่นว่า FC ว่า เอ้า นางเอกเพชรบึงกุยไปไสเนาะ นางเอกอันนั้นนี่
คุยแบบว่าต้องไปเบิ่งใจย่าค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นสิอยู่นำเฮาได้โดนส่ำใดพี่น้อง กลับมาฮอดก็ 3 ชั่วโมงกว่า
เมื่อเช้านี่ไปพ้อแม่กับพ่อไปซื้ออันนั้น แบตเตอรี่บวมว่าซั่น
หนูขับรถเล่า แม่กับพ่อหนูบ่ หนูขับรถเล่าจะว่านี่เนาะ เหยียบเอา เหยียบเอาเนาะ
เหยียบไปไส ฮะ
พ่อเราอยู่ไส
พ่อเราอยู่ร้านโทรศัพท์ ยังว่าไปซื้อแบตให้พ่อว่าซั่น
อ๋อ
เอาแม่มาหยังว่าซั่น แล้วก็สิเหลียวเบิ่งอยู่ดอก เพราะว่าเราก็บ่ทันได้เห็นเนาะ เฮาตัดผมเนาะ เออ แล้วก็อึ้งตั้งโดน แล้วก็เหลียวเบิ่ง เหลียวเบิ่งอยู่ ใส่มาเบิ่งดู พี่น้องเพิ่นซา พี่น้องเพิ่นว่านั่น ไอ้เข็มหน้าขาวขึ้นหลายว่าซั่นว่า
ว่าซั่น
เอาเพิ่นว่า เพิ่นถาม เพิ่นว่าโบโบว่าไอ้เข็มแล้วหน้าขาวขึ้นว่าซั่น
เขากัดแหม
เขากัดเต
เขาบ่มีแนว
เอา ข้อยบ่ฮู้จักเด้
เขาเล่นแต่อยู่หน้านี่นะ
เด้อ
แต่ว่าหน้าตาเป็นหม่องเล่นของเขา
เอา แต่ก็ว่าหน้าเกลี้ยงขึ้นนี่ล่ะอ้าย อีหลี บ่ได้เว้า อันนี้บ่ได้กัดเด้นี่
อ๋อ อีหลี
เออ หน้าเกลี้ยงขึ้น แต่กี้มันแดง มันเป็นฝ้าเนาะ เป็นฝ้า เออ มันเกลี้ยงขึ้นเด้ แม่น อย่าไปว่าเขากัดก็หล่อกะดอกกะเดี้ย
เขากัด เขากัด
อีหลีนี่ อ่ะ ทยอยกันมาแล้วพี่น้อง ทยอยกันมา โอ้ย อัน
90 แล้วแม่
สะอ่อนขากล้องเนาะ ขึ้นอันแนวส่องอันนั้น ส่องกล้องอยู่นั่นเชิงดาวแม่
โอ้ยเนาะ
เออ กล้องส่องดาวแม่ ขากล้องส่องดาว เอา คือบ่าย 2 แล้ว คือบ่าย 2 แล้ว คือนั่นนั้นพากันออกมา
ขอบคุณ FC จากทางเชียงรายนะคะ
ขอบคุณ FC จากทางเชียงรายที่ส่งสตรอเบอรี่มาให้กิน อุ้ยหน่วยใหญ่ค่ะพี่น้อง ปันปันก็กินเป็นตาแซบตาแซบหวาน หวานพี่น้องหวาน ดู
หวานเครึ่งหนึ่ง ส้มเครึ่งหนึ่ง
เอากดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ บ่ได้อ่านคอมเมนต์ทุกคนเลยพี่น้อง อ่านแบบรวบๆๆ สุกพอดีนี่กำลังหวาน
บ่ฮอดพันก็บ่บอกเด้อ
แล้วมาถามอีก กินแล้วมันสดชื่น หวานแม่หน่วยบักใหญ่เลย
ไหน โอ้ย ขอสา ขอบคุณลูกสาวนะคะ เสียสละเพื่อแม่อีหลี หน่วยใหญ่ โอ้ย ตกใจเบิด หวานหวานมาก แก้เจ็บคอ ขอบคุณ FC จากเชียงรายนะคะ
สตรอเบอรี่ 90% ไม่หวานอยู่แล้ว
ฮะ
จะมีความเปรี้ยวมาก
เปรี้ยว
เปรี้ยวนำหวานอยู่แล้ว
มันแก้เจ็บคอแม่พี่น้อง
มันสิชุ่มๆ มาแล้วค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว ศิลปินมาหลายแล้วค่ะ เริ่มมาแล้วค่ะ ทยอยกันมาแล้ว
พี่ปันปันเรียกพี่จินมาทักหน่อยครับ เล่ามาทักแล้วค่ะเมื่อกี้ เพิ่นคาถ่ายคลิปอยู่
อันนั้นน้องจินว่างไป น้องจินมาทักทาย FC แน่ ว่าซั่น แม่ติ๋มมาแม่ แม่ติ๋ม แม่ติ๋มมาฝากช่องเร็วๆ แม่ติ๋มจะทำช่องแล้ว นี่ไงมาแล้ว
เอาฝากช่องบัดนี้ ฝากช่อง เพิ่นอยากให้มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ของพี่ปันปันนะคะ แล้วก็ FC อยู่ในช่องของพี่ปันปันลำเพลิน Official นะคะพี่น้อง ฝากช่องน้องจินน้องใหม่ น้องใหม่ช่องใหม่
ไม่ชุมแพ ทำไมไม่
น้องใหม่ โอ้ย คนละใหม่
น้องใหม่เมืองโคราช
น้องใหม่อันนั้นเพิ่นไกลโพด เพิ่นอยู่ชุมแพบ้านแม่นางตองอูพุ้น
ค่ะ พี่น้องคะ ฝากช่องน้องจินลำเพลิน Official
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องอีกจักช่อง
แรงเชียร์แรงใจกัน
แม่มาแม่
กับช่องน้องจินกับสิบ่พุ่งขึ้นปานนี้นะคะ พี่น้องค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากๆ นะ
ขอบคุณคุณพี่สุกัญญาที่ปักหมุดให้นะคะ
มาแล้วค่ะ คุณ
สวัสดีค่ะ ฝากนำแน่ค่ะ ฝากช่องรุ่งนภาลำเพลิน Official นำแน่เด้อค่ะเด้อ
ส่งฝากด่วนหรือว่านั่นนี่จ้า
ฝากเคอรี่ค่ะ
แม่นแล้ว
ต้องด่วนกว่าดิ
ฝากกดติดตาม
เออ ฝากกดติดตามเนาะ โอ้ย ก็เลยพา
อย่าลืม อย่าลืมกดหมากอารมณ์นำ เวลาไปเฮ็ดหยังก็สิได้แจ้ง